คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการหายใจครับ การหายใจนั้นสามารถทำได้2วิธีนะครับ ก็คือ การหายใจเข้า ปอดนะครับ ตรงนี้นะครับ กับหายใจเข้ากระบังลมนะครับ การหายใจเข้าปอดนั้นก็คือเราหายใจเข้า สังเกตนะครับ หน้าอกเราจะขยายขึ้นนะครับ ถ้าเราหายใจเข้ากระบังลมนะครับ หน้าท้องเราจะขยายนะครับ แล้วหายใจเข้าปอดกับกระบังลมมันต่างกันตรงไหนครับ ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเราจะเป่าเครื่องเป่าเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว นักดนตรีจะหายใจเข้ากระบังลมนะครับ จะทำให้เก็บลมได้เยอะนะครับ ดูด้านข้างนะครับ หายใจเข้าปอดครับ นะครับ หายใจเข้ากระบังลมนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองเป่าฮาร์โมนิก้าให้ดูนะครับ หายใจเข้ากระบังลมนะครับ นะครับ หายใจเข้าครับ นะครับ สังเกตนะครับ กระบังลมจะขยายนะครับ ก็ให้นักเรียนลองฝึกไปเรื่อยๆครับ หายใจเข้ากระบังลมนะครับ แต่ถ้าไม่ได้จริงก็หายใจเข้าปอดก็ได้ครับ แต่ว่าเวลาที่เราเป่าจะทำให้เราเหนื่อยครับ